วัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมือใหม่ลงทุนหุ้น วันนี้อยู่กับหุ้น Apple Inc ชื่อย่อ AAPL อาจจะยังน่าสนใจอยู่ไหม วันนี้พามารู้จัก Apple Inc Apple Inc เป็นบริษัทข้ามชาติสัญชาติอเมริกัน ที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคและซอฟต์แวร์ บริษัท Apple ถูกก่อตั้งในวันที่ หนึ่ง เมษายน คศ หนึ่งเก้าเจ็ดหก โดย Steve Jobs สตีฟ วอซเนียก และโรนัลด์เวนในเมืองคูเปอร์ติโน รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยการทำการปฏิวัติบริษัทคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะในยุค เจ็ดสิบ โดยการนำเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่ประดิษฐ์จากโรงงานออกมาขายในชื่อ Apple ที่ราคาจำหน่าย หกร้อยหกสิบหกจุดหกหก เหรียญ และแสดงต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรกที่ Homebrew Computer Club จำนวนและระยะเวลาจำกัด ภายในปีถัดมาก็ได้ผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำยอดมหาศาล และมีผู้ร่วมถือหุ้น และบริษัทนั้นได้เปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Apple Computer Company เป็น Apple Computer Incorporated ในงาน Macworld Expo วันที่ เก้า มกราคม สองพันเจ็ด Steve Jobs ได้เปิดตัว iPhone เป็นครั้งแรกที่พลิกหน้าวงการโทรศัพท์มือถือ และในวันเดียวกันนี้ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทโดยตัดคำว่าคอมพิวเตอร์ออก เพื่อเข้าสู่ตลาดอิเล็กทรอนิกส์ และในปี สองพันแปด ได้เปิดตัว App Store เป็นครั้งแรกใน iPhone สามจี และในปีเดียวกันได้เปิดตัว MacBook Air ที่บางลงกว่า MacBook Pro แต่มีราคาถูกกว่า MacBook Pro นิตยสาร Fortune มอบตำแหน่งให้กับ Apple ที่ชื่นชมมากที่สุดของบริษัททั้งหมด ในปี สองพันแปด สองพันเก้า และ สองพันสิบ บริษัทได้รับการวิจารณ์อย่างกว้างขวาง ทั้งสำหรับผู้ใช้ และทั้งแรงงานผู้เหมา และสิ่งแวดล้อม และแนวทางธุรกิจ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันสิบ Steve Jobs เปิดตัว iPad เป็นครั้งแรก ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบ ได้เปิดตัว iPhone สี่ และเปลี่ยนชื่อซอฟต์แวร์ของ iPhone จาก iPhone โอ เอส เป็น iOS และ iPhone รุ่นแรกที่มีกล่องหน้าและมี FaceTime และในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด Steve Jobs ได้ลาออกจาก Apple จากการเป็น ซี อี โอ และให้ทิมคุกเป็น ซี อี โอ เดือนมิถุนายน สองพันสิบเอ็ด Steve Jobs ได้เปิดตัว iCloud แทน MobileMe ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันสิบเอ็ด Steve Jobs เปิดตัวผลิตภัณฑ์สุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ทิมคุกเป็น ซี อี โอ และในวันที่ เก้า กันยายน สองพันสิบสี่ ทิมคุกได้เปิดตัว Apple Watch เป็น Smart Watch เป็นนาฬิกาสุขภาพ ในเดือนมิถุนายน สองพันสิบเจ็ด ได้เปิดตัว HomePod เป็นลำโพงอัจฉริยะในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันสิบเจ็ด และในปีเดียวกัน Apple ได้ย้ายอาคารสำนักงานจาก Apple Campus ถนน One Infinite Loop ไปยัง Apple Park ถนน One Apple Parkway ที่อยู่ใกล้เคียงกับอาคารสำนักงานของ Apple เดิม ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบ คอมพิวเตอร์ Mac ของ Apple เปลี่ยน ซี พี ยู อีกครั้งในรอบ สิบห้า ปี จากชิป Intel เอ็กซ์ หกสิบสี่ เป็นชิป Apple Silicon และคอมพิวเตอร์ของ Apple ที่ใช้ชิป Apple Silicon รุ่นแรกคือ MacBook Air เอ็ม วัน ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เปิดตัว iMac ยี่สิบสี่ นิ้ว เอ็ม วัน และใช้ชิป Apple เอ็ม วัน และการกลับมาที่มีหลากหลายสี เหมือนตอน iMac จี ทรี ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ได้เปิดตัว macOS สิบสาม iOS สิบหก ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสอง และได้ปรับปรุงโดยการเพิ่มระบบหน้าจอ lock screen สามารถเปลี่ยนฟอนต์ตัวเลขหน้าจอล็อกได้ ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบสาม เปิดตัว Apple Vision Pro พร้อม macOS สิบสี่ Sonoma iOS สิบเจ็ด และในปี สองพันยี่สิบสี่ iPhone สิบเจ็ด เปิดตัวเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มวางจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรุ่นต่างๆ ได้แก่ iPhone สิบเจ็ด iPhone Air iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max โดยมีคุณสมบัติเด่นเช่น iPhone สิบเจ็ด รุ่นแบบพื้นฐานมาพร้อมหน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และรองรับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนรุ่น Pro และ Pro Max ใช้ชิป Apple เอ สิบเก้า Pro รายได้แบ่งต่างกลุ่มผลิตภัณฑ์และบริการ iPhone คิดเป็นประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมและเป็นแหล่งรายได้หลัก Services เติบโตอย่างแข็งแกร่ง ประกอบด้วย iCloud Apple Music App Store และ Apple Care Wearables Home และ Accessories ได้แก่ Apple Watch AirPods และ HomePod Mac คอมพิวเตอร์ที่เน้นความสามารถในการทำงาน iPad อุปกรณ์แท็บเล็ต ข้อมูลผลประกอบการล่าสุด รายได้รวม เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ year on year กำไรสุทธิ สองหมื่นสามพันยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์รายได้จาก iPhone สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์รายได้จาก Services สองหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ จุดเด่นของ Apple แบรนด์ที่แข็งแกร่ง Apple มีฐานผู้ใช้ที่ภักดี และมีภาพลักษณ์เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม การลงทุนในนวัตกรรม การเปิดตัวชิป M Series ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในกลุ่ม Mac การเติบโตในกลุ่ม Services การขยายตัวในตลาดใหม่ การเปลี่ยนถ่านไปสู่พลังงานสะอาด จุดเด่นของ AAPL ที่จะทำให้เติบโตในอนาคตได้แก่ การพัฒนาและใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ Apple Intelligence ซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้นยอดขาย iPhone และการเติบโตของบริษัท service ที่แข็งแกร่ง ประกอบกับระบบนิเวศของผลิตภัณฑ์ที่ประสานรวมกันได้อย่างลงตัว ซึ่งสร้างความภักดีของลูกค้าสูง และทำให้การเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นนั้นเป็นเรื่องยาก รวมถึงการลงทุนในนวัตกรรม และการขยายตัวในตลาดใหม่เช่นจีนและอินเดีย
ปัจจัยสนับสนุนการเติบโต ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ และ Apple Intelligence Apple กำลังลงทุนอย่างหนักในด้าน เอ ไอ ซึ่งถูกมองว่าเป็นแหล่งสร้างการเติบโตใหม่ที่สำคัญ Apple Intelligence เป็นระบบ เอ ไอ ในตัวที่ใช้ได้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งคาดว่าจะกระตุ้นให้ผู้ใช้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า อัปเกรด คาดว่า เอ ไอ จะช่วยหนุนการเติบโตของรายได้จากบริการ สอง หลัก และการเติบโตของรายได้รวมของบริษัท ระบบนิเวศที่แข็งแกร่ง หรือ Ecosystem Apple สร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยงอุปกรณ์ iPhone iPad Mac Apple Watch และบริการ iCloud Apple Music Apple ที วี Plus App Store ได้อย่างราบรื่น ระบบที่ใช้งานง่ายและผสานกันได้ดี ทำให้ลูกค้ามีความภักดีสูง และใช้จ่ายกับสินค้าและบริการของ Apple อย่างต่อเนื่อง ธุรกิจบริการที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ธุรกิจบริการมีอัตรากำไรสูง และเติบโตเร็วกว่ากลุ่มฮาร์ดแวร์มาก มีรายได้จากบริการสูงถึง เก้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แหล่งรายได้มาจาก App Store Apple Pay และบริการสมัครสมาชิก ที่มีผู้ใช้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้ง การควบคุมฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ การออกแบบและพัฒนาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เองทั้งหมด ทำให้ Apple สามารถควบคุมคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มที่ เป็นข้อได้เปรียบที่คู่แข่งเลียนแบบได้ยาก นวัตกรรมและการออกแบบ Apple มีชื่อเสียงด้านการออกแบบที่โดดเด่น และลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสรรค์ฟีเจอร์ใหม่ๆ การเปิดตัวชิป M Series ก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Mac ด้วย โอกาสในตลาดใหม่ ตลาดเอเชียโดยเฉพาะจีนและอินเดีย ยังมีศักยภาพในการเติบโตสูง ความเสี่ยงและปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาหุ้น Apple การลงทุนในหุ้น Apple AAPL มีความเสี่ยงที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ แม้ตัวบริษัทเองจะมีความโดดเด่นด้านนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ แต่ก็ยังมีหลายปัจจัยที่นักลงทุนต้องคำนึงถึง เช่น ความเสี่ยงจากการแข่งขันที่รุนแรง ปัจจุบัน Apple กำลังเผชิญกับการแข่งขันจากบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ เช่น Samsung Google และ Huawei การแข่งขันที่รุนแรงอาจส่งผลกระทบต่อส่วนแบ่งการตลาดและกำไรให้ลดลงได้ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี อุตสาหกรรมเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ความสามารถของ Apple ในการปรับตัวและนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ มีความสำคัญมาก ซึ่งหาก Apple ไม่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะทำให้สูญเสียความสามารถในการแข่งขันลงไปได้ ความเสี่ยงจากแหล่งรายได้ที่พึ่งพาผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งมากเกินไป รายได้ส่วนใหญ่ของ Apple มาจากการขาย iPhone หากยอดขาย iPhone ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จะส่งผลกระทบต่อรายได้รวมของบริษัทอย่างมาก ความเสี่ยงด้านห่วงโซ่อุปทาน Apple มีการพึ่งพาซัพพลายเออร์หลายรายในการผลิตและจัดส่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทาน เช่น การขาดแคลนชิ้นส่วน หรือปัญหาทางการผลิต อาจจะส่งผลต่อความสามารถในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ และผลักดันให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นได้ ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจมหภาค เนื่องจาก Apple มีฐานผู้ใช้งานอยู่ทั่วโลก สถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ส่งผลต่อความสามารถในการซื้อของผู้บริโภคในแต่ละภูมิภาค เช่น การเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรืออัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ก็จะส่งผลต่อยอดขายของ Apple ด้วย ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน Apple มีการดำเนินธุรกิจในหลายประเทศ การเปลี่ยนแปลงในอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ อาจส่งผลต่อรายได้และกำไรที่เกิดจากธุรกรรมในต่างประเทศ ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบและข้อกฎหมาย เช่น กฎหมายต่อต้านการผูกขาด กฎหมายแข่งขันทางการค้า การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เป็นต้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในกฎระเบียบอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจและผลประกอบการของ Apple ได้ โดยสรุปนะครับ หุ้น AAPL ยังคงน่าสนใจในระยะยาว เนื่องจากบริษัทมีความมั่นคงทางการเงิน มีฐานลูกค้าที่ภักดี และมีศักยภาพในการเติบโตในตลาดใหม่ๆ อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรพิจารณาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เช่น การแข่งขันที่รุนแรงในตลาด เอ ไอ การชะลอตัวทางเศรษฐกิจ และความผันผวนของราคาหุ้น การลงทุนในหุ้น Apple อาจเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาการเติบโตและความมั่นคงในระยะยาว ธุรกิจมีความหลากหลายและเติบโตต่อเนื่อง มีระบบนิเวศที่แข็งแกร่ง มีนวัตกรรมเป็นหัวใจในการขับเคลื่อน และมีช่องทางการเติบโตในตลาดใหม่ที่น่าสนใจ สิ่งสำคัญคือ ควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ ประเมินความเสี่ยงที่รับได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ สวัสดีครับ